หลังจากที่เราทำปุ่มลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำตัว view ครับ ตัวแสดงนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มผู้ใช้งานก่อนครับ หลังจากที่เราลบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ test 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 นะครับ แล้วก็ active เขียนไหมครับ ก็ขึ้นมานะครับ นี่ครับ มาที่แสดงนะครับ แสดงก็จะแสดงข้อมูลว่าลำดับที่เท่าไหร่ username อะไร password อะไร ชื่ออะไร แล้วก็ status อะไรนะครับ แล้วก็มี last update นะครับ ก็คือสมัครสมาชิกเข้ามาเมื่อไหร่ครับ ประมาณนี้แก้ไขข้อมูลเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ครับทีนี้เรามาทำตัวแสดงข้อมูลนะครับ ก็มาที่ตัวโค้ดนะครับ ให้เรามาที่นี่ครับ กดไปที่ว่างๆครับ ให้เป็นกรอบ เราจะไว้ด้านนอกสุดครับ ไปอยู่ที่กับ form add แล้วก็ form list นะครับ เอาไว้ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็กด new file เป็น form แล้วก็ view ครับ vie.php ครับ คราวนี้ไปที่ form list ครับไปที่ form list ก่อน ตรง form list เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงปุ่มแสดงนะครับ แสดงนี่ฮะ ปุ่มแสดงตรงนี้ครับ ผมใส่คำว่า form view ไว้ครับ .php ฉะนั้นเราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ตามนี้ครับ ก็เชื่อมโยงกัน ไปที่ form view ครับ คราวนี้ผมก็เอาโค้ด form view ที่เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ มาใส่ เอามาวางครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ข้างบนก็เป็นฟอร์ม HTML5 นะครับ สร้างขึ้นมา นี่ก็เป็นตัว CSS นะครับ ที่เป็น Bootstrap นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเชื่อมต่อ Database นะครับ อันนี้ก็เป็นการ query ครับ เลือกเฉพาะ ID ที่เราอยากจะแสดงนะครับ หรือว่าแถวที่เราอยากจะแสดงนะครับ ก็คือเทียบค่าครับ where id แล้วก็ get id สมมติว่าเลือก user 1 คนที่ 1 ใช่ไหมครับ ก็จะแสดงเฉพาะคนที่ 1 อะไรประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ว่ากดคลิกคนที่ 1 แสดงหมด 10 คนเลย อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น result ก็เป็นโค้ดการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เป็นการ fetch ข้อมูลออกมาครับ อันนี้เราก็สร้างเป็นคอนเทนเนอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีฟอร์มแล้วก็โพสต์นะครับ แสดงข้อมูลออกมา เราจะใช้การเรียกข้อมูลมาเป็นการ echo นะครับ echo role แล้วก็ username ถามว่าเอามาจากตรงไหนครับ username password เราก็เอามาจากตรง form add นี่แหละนะครับเนี่ยครับ form add เนี่ย password name อะไรพวกนี้ครับ username นี่ครับ ตรง username ก็ echo มาเป็นอันนี้ครับ username ตรงนี้ password นะครับ ก็ echo มาเป็น password name ก็ name ครับ status ก็ status last update ก็ last update ตรงๆเลยครับ ไม่มีอะไร นี่ครับ last login นะครับ ก็ตรงๆ ตรงนี้เรายังไม่ได้ login นะครับ ก็จะไม่มีข้อมูลนะครับ ง่ายๆเลยครับ มีแค่นี้นะครับ ตรงๆเลย ทีนี้ก็ไปดูครับ กดแสดง ตอนนี้มี form view ดูตัวตรงนี้ครับ เรียก URL ตรงนี้ เห็นไหมครับ form view php id 2 คราวนี้ครับ มา refresh เห็นไหมครับ id 2 เพราะ id แรก id อันแรกอ่ะ มันนับไปแล้ว 1 ถูกไหมครับ ลบออกไปก็ไปเป็น 2 3 4 ก็คือจะไม่ซ้ำกันเพราะว่าเป็น primary key ครับ กดแสดง เห็นไหมครับ พอกดแสดงก็จะเป็น username test ก็ดูตามโค้ดเลยครับ เห็นไหมครับ username นะครับ username ก็ username ก็ username test นะครับ ก็จะเรียกออกมาให้หมดเลย last update ก็สมัครเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ login ก็เราจะไม่ทำการ login ครับ ก็เลยยังไม่มีละยังไม่มี last login กด back ครับ นี่ก็จะเป็นการวิวข้อมูลนะครับ